วันนี้พามาชมกับเจ้า Mu-X Active ตัวเริ่มต้นสำหรับ Mu-X นะครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าคันนี้มีโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 29,000 บาท ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำไฟ daylight เพื่อดูโฉบเฉี่ยวสำหรับคันนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ มาในส่วนของล้อครับ ล้อคันนี้ให้มันเป็นล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว แถมยังได้ยางดันลอปมาจากโรงงานอีกด้วย ในส่วนของตัวรถให้มาพร้อมกับบันไดข้าง สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับในการขึ้นและลงรถ มาในส่วนของด้านหลังด้านหลังมาพร้อมกับไฟท้าย LED ทั้งสองฝั่งและสำหรับไฟถอยหลังจะอยู่ด้านล่าง พร้อมโลโก้ Mu-X ที่ระบุเพื่อให้ดู Luxury ภายในสำหรับโปรโมชั่น 29,000 บาทคันนี้ให้มาพร้อมกับพรมพร้อมทำเบาะหนังให้ด้วย
เพิ่มความ luxury เข้าไปอีก
ในส่วนของเบาะก็สามารถปรับขึ้นและปรับลงในขณะขับรถได้ เพื่อในการมองทัศนวิสัยในการขับขี่ จะบ้ากันใหญ่ๆแล้วสำหรับโปรโมชั่นใช้เงินออกรถ 29,000 ได้ขนาดนี้เลยเหรอ ในส่วนของภายในก็ให้หน้าจอมาขนาด 7 นิ้ว พร้อมทั้งเป็นพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ก็สามารถปรับ speed ได้ด้วยนะ ในส่วนของแผงข้างประตูรถคันนี้โปรโมชั่น 29,000 บาท เราก็ใส่เบาะหนังให้ด้วยครับ มาดูกันที่ฝาท้ายหลังครับ ฝาท้ายตรงนี้จะยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ แล้วเราก็จะมีการปูพรม 6D ให้สามารถเลือกสีได้หมดเลยนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับใช้เงินออกรถเพียง 29,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าหากพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ คลิกลิงก์หน้า bio ได้เลย